วันนี้เหลือแค่สี่แสนกว่าบาทพอสี่งวดแรกผ่อนสี่พันครับไปเพิ่มอีกแสนเดียวพี่สี่ประตูครับห้าแสนกว่าบาทครับห้างวดแรกผ่อนห้าพันครับมาเลือกแม็กอีกสี่ล้อฟรีครับไม่มีคิดเพิ่มเดิมๆมันขับไม่สะใจแล้วครับมาหาป๊อปนี่มาเดี๋ยวแต่งให้ฟรีมาครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่แคปออกใหม่เจ็ดเกือบแปดแสนครับวันนี้เหลือแค่สี่แสนกว่าบาทพอสี่งวดแรกผ่อนสี่พันครับไปเพิ่มอีกแสนเดียวพี่สี่ประตูครับห้าแสนกว่าบาทครับห้างวดแรกผ่อนห้าพันครับเราไปดูของแต่งกันพี่ว่าเป็นไงบ้างครับ Ford Ranger ครับลูกค้าเป็นไงใครบอกว่าอยากได้สี่ประตูแต่งหนักจะเต็มต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นมาหาป๊อปเลยครับเครดิตดีฟรีดาวผ่อนหลักพันครับแปดเก้าพันต่อสัญญาห้างวดแรกผ่อน ห้าพัน ด้วยคันนี้ครับกระจังหน้า Hamer แต่งโลโก้ฟอร์ดจมูกซุ้มล้อจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยครับคันนี้คือแต่งเต็มระบบเลยนะลูกค้า roll bar ครับนี่กันชนท้ายเหล็กครับลูกค้าจัดให้ตามคำขอโลโก้ชัดเจน เอ็กซ์ แอล ที ออกใหม่ก็ เก้าแสนเกือบล้านอ่ะถ้ารวมชุดแต่งไปแต่วันนี้ผมมาให้ราคาเพียงเดียว ห้าแสนกว่าบาทครับต่อเนื่องครับเผื่อสี่ประตูไม่ถูกใจเอาแคปไปพี่สี่แสนกว่าครับเป็นไงแต่วันนี้เท่านั้นวันเดียวสามคนแรกที่กดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัวๆมาผมมีแบบนี้ให้สามแสนกว่าบาทแล้วเดี๋ยวผมแต่งแบบนี้ให้ด้วยเป็นไงครับพี่โอ้โหโคตรสวยอะมาดูเลขไมล์ดิไมล์มันเยอะหรือเปล่าครับไมล์ให้ดูเลขไมล์ห้าหมื่นนะมันวิ่งไปห้าหมื่นแล้วพี่ก็ลดไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับอยากได้หรือเปล่าพี่อยากได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรืออะไรไปที่ แอท เอส แอล เค เค ครับให้ดูเลยโคตรสวยตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มด้วยเอ้าแต่ถ้าใครจะเอาคันนี้เลยสี่แสนกว่าบาทใช่ไหมครับสี่คนแรกนะที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลขสี่เข้ามาพี่มาเลือกแม็กอีกสี่ล้อฟรีครับไม่มีคิดเพิ่มเดิมๆมันขับไม่สะใจแล้วครับมาหาป๊อปนี่มาเดี๋ยวแต่งให้ฟรี